ประชาชนชาวท่าคอยค่ะร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในประเพณีตักบาตรวันเพ็ญซึ่งปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ประชาชนชาวตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง และใกล้เคียง ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง บริเวณวัดท่าคอย โดยมีประชาชนร่วมทำบุญเป็นจำนวนมาก โดยประเพณีตักบาตรวันเพ็ญถือเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาทุกปี พระครูสิริทัศนียคุณ เจ้าอาวาสวัดท่าคอยเปิดเผยว่าสำหรับการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่วัดท่าคอยได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีประชาชนเข้าร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งตรงกับวันลอยกระทงด้วย มีพุทธศาสนิกชนตักบาตรกันอย่างล้นหลาม โดยประชาชนมีความเชื่อเป็นสิริมงคลอย่างมหาศาล และจะประสบผลสำเร็จในชีวิต โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลลอยกระทงและปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงสำหรับการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวัดท่าคอย ได้ทำสืบทอดต่อกันมาเป็นเวลานานแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมภายในวัดท่าคอย โดยเมื่อถึงวันลอยกระทงชาวบ้านก็จะนำข้าวสารมาตักบาตรเป็นประจำทุกปี
ได้เงินที่จะ